ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรบูรณาการร่วมกับบริษัท NVR จำกัดและ AP ฮอนด้า จำกัดขับเคลื่อนโครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ฝึกอบรมขับขี่ปลอดภัยให้กับนักเรียนโรงเรียนไทรงามพิทยาคม นายพิจิตรวัฒนศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรมอบหมายกลุ่มงานยุทธศาสตร์และการจัดการและครูฝึกศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรด้านการขับขี่ปลอดภัยบูรณาการร่วมกับ NVR จำกัดและ AP ฮอนด้า จำกัดขับเคลื่อนโครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์ยังโรงเรียนไทรงามพิทยาคม โดยมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนไทรงามพิทยาคมจำนวน เจ็ดสิบ คน โดยมีนายสานิต หงสามสิบ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทรงามพิทยาคมเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการนางกัลยาวีนิติธีรโรจน์กรรมการผู้จัดการบริษัท NVR จำกัดกล่าวถึงวัตถุประสงค์นายพิจิตรวัฒนศักดิ์ผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าปัจจุบันอุบัติเหตุทางถนนก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินตลอดจนความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจอย่างมหาศาลอันเป็นผลมาจากสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมจึงจำเป็นต้องมีการดำเนินการแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าวอย่างเร่งด่วนจริงจังและต่อเนื่องโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนตามแผนแม่บทความปลอดภัยทางถนนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกระทรวงมหาดไทย ที่ต้องการลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยให้ลดลงร้อยละห้าสิบโดยใช้ยุทธศาสตร์หลัก ห้า ด้านด้วยกันประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการบังคับใช้กฎหมาย สอง ด้านวิศวกรรมจราจร สาม ด้านการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การมีส่วนร่วม สี่ ด้านการบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน และ ห้า ด้านการประเมินผลระบบสารสนเทศ ดังนั้นทุกภาคส่วนจะต้องบูรณาการร่วมกันอย่างเช่นวันนี้ ทางบริษัท NVR จำกัดและ AP ฮอนด้า มอเตอร์เซลจำกัดและศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขตแปดกำแพงเพชรจึงได้ขับเคลื่อนโครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดอุบัติเหตุเป็นศูนย์มาดำเนินการให้กับโรงเรียนไทรงามพิทยาคมโดยเน้นการให้ความรู้เรื่องของ ความสำคัญของหมวกนิรภัยว่าหมวกนิรภัยเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวที่มีความสำคัญในการช่วยลดอาการบาดเจ็บทางสมองรวมทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนนโยบายภาครัฐโดยการลดอัตราการเสียชีวิตทางถนนตามเป้าหมายที่กล่าวในข้างต้นโครงการดังกล่าวมีทั้งการบรรยายการสาธิตและฝึกปฏิบัติวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมเสริมสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจและทักษะความชำนาญในการขับขี่รถจักรยานยนต์ให้ถูกต้องถูกวิธี สอง เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกให้ความสำคัญต่อการสวมหมวกนิรภัยรัดสายคางให้เรียบร้อยทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ สาม เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รณรงค์การขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อย่างปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย หนึ่งร้อยเปอ ปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการลดการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในสถาบันศึกษา อีกทั้งเพื่อให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ความปลอดภัยทางถนนของทางรัฐบาล ตามยุทธศาสตร์ที่ สาม ด้านการให้ความรู้การประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วม แก่ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชนรวมไปถึงสถาบันศึกษา